มีเกลือนเจีบน้าูีแท่งหลังพี่น้องสุดท้ายมีเกลือนเจีบน้าูีแท่งหลังพี่น้อง สวยจ้าชมบรรยากาศพี่น้องชมภูเขาเลยกะดูแม่น้ำพี่น้องเขื่อนเก็บน้ำ้วย่ะเด้อ สวยจ้าชมภูเขาพี่น้อ เก็บน้ำจ้า,า่วยขอบคุณขอบคุณนะคะที่มารับชมชมตัวเขาพี่น้องสุดท้ายมีเกลื่อนเก็บน้ำอยู่แทางหลังพี่น้อง สวยจ้าอ่างเก็บน้ำจ้า ได้คาเดอชมบรรยากาศสวยๆจ้าเขื่ขอนอนะคะเนาะที่นครนายกได้ค่ะเด้อเ์บึงชมวิวสวยๆชมบรรยากาศส,ส,ส,สุดท้ายมีเขื่อนเก็๊ยบหนามอยู่แท่งหลังพี่น้อง กันพี่เก้าได้ค่ะเด้อชมบรรยากาศสวยๆจ้าบึงโคษณนาให้ในเด้อค่ะเด้อบ,บายยทุกคนจ้ามีสวยๆจ้า สวยจ้าชมภูเขาพี่น้องเขื่อนนะกันเนาะนี่นครนายกด้วยค่ะเด้อเมืองชมวงวิวช่วยเพิ่มบรรยากาศ นครนายกเดอค่ะเดอบายนะคะทักทายเพื่อนเพื่อนขอบคุณที่รับชมคลิปได้เฉลวยจนพี่เก้วเดอค่ะเดอชมบรรยากาศสวยๆได้ เพื่อนพี่น้องชมบรรยากาศภูเขาพี่น้องนครนายก เขื่อนเก็บน้าอยู่ทางหลังพี่น้องไม่เอ้ยเกลื่อนนะกันเนาะนี่นครนายกด้วยค่ะเด้อเมืองชมวิวช่วยชมบรรยากาศช่วยขอบคุณขอบคุณน,นะคะที่มารับชม ชมบรรยากาศพี่น้องชมภูเขาเลยก็ดูแม่น้ำพี่น้องเขื่อนเก็บน้ำเลยกะเด้อสวัสดีสนิมเมื่อเที่ยวเพื่อนพี่น้องชมบรรยากาศ ภูเขาพี่น้องมาก่อนนายโยมสวยๆจ้า เดอนพี่นองมบรรยากาศภูเขาพี่นองนครนายก่วยขอบคุณขอบคุณนะคะที่มารับชมเดินี่เกาได้ค่ะได้ชมบรรยากาศสวยๆจ้า เพื่อนพี่น้องชมบรรยากาศภูเขาพี่น้องอนครนายกอ,ยาอ่างเก็บน้ำจ้า เกือนเจียบน้ำยูแท่งหลังพี่นอ้องไเอย้ยปนะคะทัาทายเพื่อนๆขอบุณที่รับชมคลิปแด้ฉชลุยจบเกลนพี่เก้าได้ค่ะได้ชมบรรยากาศสวยๆจ้า ากาได้ค่ะเด้อชมบรรยากาศสวยๆจ้าอยู่นครนายกเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้าสนิทเมื่อเทีมมเ่ยวเพื่อนพี่น้องทุกบรรยากาศ